อย่างมาเอ๊ะ มีดคมเนี่ยไม่ได้เห็ดเลยทุกคนเอ้ย ต้องให้มีดทื่อๆ เจอเห็ดเยอะดี <laughs> เนี่ยได้ ไปทุกคนไป นี่ดอกนี้สวยมาก โอ้ย ทุกคน พอป่นได้อยู่จ้ะพี่น้องเอ้ย ได้หลายอยู่นะ นี่ป่ะ เบิ่งหม่องนั้นอีกป่ะ นี่จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกคน FC ทั่วโลกค่ะ นี่ค่ะ มาเจอเห็ดกอแดงจ้ะพี่น้องเอ้ย เห็ดน้ำหมาก งามอีหลีอีหลอ เก็บบ่ อยากเก็บด้วยกันไหมคะ มาค่ะ จ้า อวบๆ อันๆ ดอกสมบูรณ์มากสองดอกเนี้ย คนหมานจ้า หมานหลายปะ เดี๋ยวตัดขาเขาก่อนนะทุกคน ดูก่อน เดี๋ยวดูสวยมาก เดี๋ยวตัดขาเขาก่อน ได้แล้ว งามๆ นี่ก็คงสวยเหมือนกันแหละ งามแฮง ไป ตรงนี้ดีกว่า ก็ โอ้ย ดู ตั้งเยอะ ตั้งเยอะ โอ้ เยอะมาก แค่เห็ดกอจ้ะ ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นอีก พุ้นน่ะ คนเอ้ย โอ้ สีสดมาก นี่อีก นี่อีกค่ะทุกคน เยอะมากเลย มันน่ะ อ่อนๆ อันนี้กอน้อยๆ อ่อนแฮงนะ อันนี้มีแต่เห็ดกอแดงจ้ะทุกคนเอ้ย นี่เห็ดกอเยอะมากทุกคน โอ้ Känner du den? Det är som lingon, vad heter den? Som de plockar i Australien, världen. I
Det var så torrt.
ทุกคน นี่คือลูกอันนี้ใช่ไหม Det är mycket överallt här.
Körsbärskornell. Fast det växer på marken, vänta lite. På marken, vad är det för något? Så ta ett kort.
แครนเบอรี่ค่ะทุกคน มาเจอแครนเบอรี่
Jag ska googla en gång på Safari. Jag ska filma också lite.
Det är blad samma. Jag vill se blad bara.
Men ser de ser ut.
Det är samma.
Det är samma.
Har du sett blad bara?
Det var
โอ้ยทุกคน Tranbär. โอ้ย baby ทุกคน มาเจอ tranbär ไม่ได้หาง่ายๆเด้อทุกคนเอ๋ย ทำเขตมาแป้งอยู่นะ อะไร baby?
Kan du komma, du får filma någon gång. Plocka inte någon sån där bredvid så ska jag. Släktet. I familjen ljungväxter. Växten får röda bär som är ätliga. Ett äldre namn på tranbär är mybär, även hjortron har kallats så.
Kan jag få min låda?
Ska du plocka i den?
ว้าว Det har mycket. ดูทุกคน ทำยังไงเราจะนั่งเก็บได้อย่างนี้ล่ะ
Jag tar någon som är riktigt röd en gång då. Kan det vara gott att göra sylt på?
Inte äta mycket. เห็ดกอแดงหลายคักพี่น้องเอ้ย ป๊าด งามกะด้อ โอ้ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อีกแล้ว อีกแล้ว ขาเพิ่น ป๊าด งาม คนเอ้ย เห็ดกอ มันรกมากเด้อ มันอ่อนนะพี่น้อง ได้แต่ดอก พอหาได้อยู่เด้อ เล็มเอา เอาขาละ บ่ได้กินก็ได้ขายนี่แหละค่ะทุกคนเอ้ย มันนะขาเพิ่นนะ ถ้าแซ่บป่นเอา เอาไปป่นจ้า ตำป่น เอ้ย อันนี้เห็ดกอแดง แป้งเห็น เห็ดมันปู เห็ดมันปูเด้อ ทุกคน ได้เล็มอยู่พี่น้องจ้า นะ เดินจนหน้ามืดแล้วทุกคนเอ้ย เห็ดปีนี้ไม่มีเลย นี่จ้า พอได้เล็มอยู่จ้า เก็บแห้งแล้วเนาะ แต่หญ้าแบบนี้ ปะ หาอีกจ้า ป๊าด วัดใจกันคักแท้ เอ๊ะ จะเอาได้ไหมเนี่ย ฮะ คนเอ๋ย ใส่แป้งรื้อก่อนนะทุกคน เห็ดอยู่วัดใจมากทุกคนเอ๋ย เอานะ อยู่นี่อีก ตรงนี้ก็ โอ้โห แตกแล้ว เป็นยังคะ ได้อยู่ บนนี้ทุกคน นี่ อุ้ย คนขา มันจะเอายังไง โอ้โห ติดงอมแงม ไม่เป็นไร พอได้อยู่ ดกมาก ต้นน้อยๆ ดูดิ
Vi ser här. Fina grejer. Så nu är det bara hem och rensa.